สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำบัตรนะครับ เลือกในระนาบ Top Plane นะครับผม ใช้ Polygon สามนะครับ ใส่ขนาด สิบหก ใส่ Center Line นะครับ Line นะครับ แล้วก็ใส่วงกลม อาร์ สี่ นะครับ สร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ขอบนี้ เส้นที่สองนะครับ Smart Dimension จากเส้นนี้มาเส้นนี้ สามสิบ องศานะครับ เส้นนี้มาเส้นนี้ สามสิบ องศาครับ แล้วก็ วงกลม อาร์ สี่ นะครับ ตรงนี้ด้วย ทิมครับ พอได้แบบนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เทนเจนนะฮะ แล้วก็ ถูกครับ นี่ด้วย นี้กับอันนี้ เทนเจนนะครับ นี่ เส้นนี้ เทนเจนครับ นี่ เส้นนี้นะครับ เทนครับ นี่ด้วย แล้วก็ทิมออก ไปเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้ไป feature นะฮะ สูตรบอส มา หนึ่งจุดห้า นะครับ สเก็ตครับ แล้วก็ถู ใช้ convert entity นะ นี้ นี้ด้วย อันนี้ ถูกนะครับ มันจะมีเส้นจุดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ ใส่วงกลมนะครับ นี่ ใส่ไปก่อน ก็ Smart Dimension นะครับ ความโตสองนะครับ แล้วเราก็ extrude cut นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ถูกออกไปเลยก็ได้ ถูกออกไป ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ จุดตรงกลางนะครับ เราก็ นะครับ ใส่ขนาดไป สิบสอง นะครับ ฟีเจอร์ครับ แล้วก็จุดคัด ที่ถูกครับ chamfer นะครับ ศูนย์จุดสาม นะฮะ ขอบนี้ ขอบนี้ ขอบนี้นะครับ แล้วก็ขอบนี้ เพิ่มด้วย เสร็จแล้วนะครับ กับบัตรนะครับผม ขอบคุณครับ มาต่อกันเลยกับไลเวทนะครับ ระนาบ top plane วงกลม ก็ใส่ขนาดความโตนะครับ ห้ามิล แล้วมา feature ครับ Extrude Boss สามมิล หนึ่งร้อยยี่สิบดีกรีนะครับ ได้แบบนี้แล้วกดด้านนี้นะครับ สเก็ต นำมาโท วงกลมนะครับผม อันนี้ ความโต สองจุดห้า นะฮะ Feature Extrude ด้าน สิบเจ็ด ครับ เสร็จแล้วนะครับผมกับ Rivet มาต่อเลยนะครับ กับ Split Pin นะครับ ไฟล์ New Part เลือกระนาบ Front Plane นะครับ ใช้ลาย ใส่ Dimension นะครับ ยี่สิบห้า ก็วงกลมนะครับ ขนาดสามนะครับผม ก็ใส่ Center Line นะครับ มา Dimension นะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Center Line นะครับ พิมพ์ออกไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ Feature Sweep Boss Cut ศูนย์จุดห้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ